ว้าว อุ้ย ไซส์สวยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็บ่ใหญ่ปานใด เป็นไซส์เล็กครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ยามค่ำๆ แลงๆ นะครับ เฮาก็มาใส่เบ็ดกันครับพี่น้องครับ ครับ ทุ่งนาป่าเขาเขียวขจีนะครับ นี่ครับ ป่าเขานี่เขียวงามขนาดครับผม ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ย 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 พี่น้อง พี่น้อง ตีงยุดๆ เลยครับ ตีงยุดๆ เลย ตีงยุดๆ ตีงยุดๆ เนี่ย น่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่า โอ้ เฮาต้องดึงหญ้ามานำได้ครับ เพราะฉะนั้นหลุดครับผม โอ้ แม่นอีหลี แม่นอีหลี ปลาดุก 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 โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ว้าว อุ้ย ไซส์สวยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ไซส์งามๆ ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ ขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ ถือว่าไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบ็ดตีงอีกแล้วพี่น้อง ผมเห็นเบ็ดตีงยุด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 เลยมาหัน ปลาหยังนอกมานี่เนาะ ฮึบ โอ้ นี่ครับ ไซส์นี่ครับ ก็บ่ใหญ่ปานใด เป็นไซส์เล็กครับ ครับ ตีงอีกแล้วครับพี่น้อง ตีงอีกแล้ว ตีงยุดยุดเลยครับผม ถ้าตีงแนวนี้ มีอย่างเดียวครับ ปลาดุกครับ ถ้าเป็นปลาค่อนี่มันจะ อู้ แม่นดี ถ้าเป็นปลาค่อนี่มันจะดิ้นแฮง นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ หมากเบ็ดครับ เอ้ย จักเป็นหยัง หมากเบ็ดจนเป็นลักษณะแนวนี้ครับ จากงอกๆ หลุดออกไปเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอี่ยนแล้วครับ ผมคิดว่าครับ มาอีกแล้วครับ พี่น้อง มาอีกแล้ว กอเขาตีงยุดๆ อีกแล้วครับ บ่ติ้นบ่ตาบแนวนี้แสดงว่าเป็นปลาดุกล่ะครับ แนวนี้ครับ ไซส์สวยครับ พ้อของแล้วพี่น้อง พ้อของแล้ว พ้อของแนวใดบ่ครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อู้ ดึงคัก ดึง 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 นี่ครับผม โอ้ย มันสิได้ขึ้นไปเบิดเบ็ดเลยครับ คันเป็นแนวนี้ สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้ ดิ้นตามๆ เลยครับตัวนี้ครับ วาย ปลาค่อใหญ่ตัวนี้พี่น้อง เป็นจังได๋ละบาดนี้ โอ้ย มือเดียวบ่ถนัด ขออนุญาตใส่สองมือก่อนครับ ใส่สวยเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฮ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็คือผลงานของมื้อนี้ครับผม เบิ่งกันเลยครับ
นี่นะครับ
โอ้
พี่น้องครับ
โอ้ พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันดิ้นใช่เลย